ไม่ต้องก้มมากครับ
หลายคนหลายท่านนะฮะดูอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศนะฮะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยแหมใครที่นั่งอยู่ตรงนี้ถือว่าโชคดีจริงๆนะฮะเนี่ยนำน้ำขนมนมโอ้โห
ยกน้ำไว้ ท่านใดมีกระเป๋าตังค์ไว้ด้านหลังนะครับ กับหมวกครับถอดหมวกด้วยนะครับ
ทุกอย่างนี่มีครบจริงๆนะฮะวันนี้นี่พี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นนี่ใจบุญมากๆนะฮะ ถวายได้ทุกอย่างยกเว้นเงินทองนะฮะบางคนบอกเอ้ยไม่ให้ฉันเอาเงินเอาทองมาถวายจะเอาอย่างอื่นมาถวายได้ไหมได้หมดนะฮะ
นั่งลงนั่งลงพี่นั่งลงหลวงปู่จะผ่านแล้วหลวงปู่จะผ่านแล้ว
ถวายได้หมดทุกอย่างยกเว้นช้างม้าวัวควายนะฮะใหญ่เกินไปไม่ต้องเอามาถวายนะฮะ มานั่งกราบไหว้ขอพรอย่างเดียวก็พอแล้ว และนี่คือเพจทั่วไทยนิวนะฮะยังคงนำเสนอเรื่องราว
น้ำยกเลยครับจากน้ำยกถวายเลยนะครับ
สดๆนะฮะ
ยื่นตัวตรงไม่ต้องก้มก็ได้ครับไม่ต้องก้มก็ได้ จับสองมือขึ้นเลยครับตาม จับสองมือขึ้นถวายเลยครับ
แหมแล้วนี่แดดดีจริงๆนะฮะวันนี้
เอาหมวกลงไอ้น้องน้อง กล้องผมกล้องผม
15:29 น.นะฮะแหมนี่ก็เข้ามาในเขตวัดแล้วนะฮะ พี่น้องประชาชนนะฮะคณะศรัทธาเนี่ยโอ้โห มีตั้งแต่เด็กนะฮะตั้งแต่วัยรุ่นนะครับผู้เฒ่าผู้แก่เด็กเล็กเด็กน้อย แหมมีทุกวัยจริงๆ
ถ่ายรูปห่างๆหน่อยนะครับถ่ายรูปครับท่านไม่ให้ถ่ายใกล้นะครับ ถ่ายรูปนั่งลงนะครับถ้าถ่ายข้างหน้านั่งลงห่างๆนะครับท่านไม่อนุญาตนะครับ ท่านไม่อนุญาตนะครับนั่งลง ถ้าจะถ่ายรูปนั่งลงนะครับ
สวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะ
เอาหมวกไว้ด้านหลังนะครับอย่าถือนะครับเนี่ยแดงแดงแดงนะครับเอาลงข้างหลังครับ
นี่ฮะต้องขอขอบคุณนะฮะเจ้าหน้าที่นะฮะทุกภาคส่วนจริงๆนะฮะที่มาอำนวยความสะดวกนะครับ มาเดินเป็นลูกศิษย์หลวงตาบุญชื่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นหน่วยกู้ภัยนเรศวรหน่วยกู้ภัยคุณธรรมนะของจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับแล้วก็มีหน่วยกู้ภัยนะครับตำรวจอุบลรัตน์นะครับแล้วก็หน่วยกู้ภัยโนนสังนะฮะของอำเภอโนนสัง
ยกน้ำไว้ครับยกน้ำไว้กระเป๋าไว้ด้านหลังนะครับกระเป๋าตังกระเป๋าอะไรไว้ข้างนะครับ
จังหวัดหนองบัวลำพูนะฮะ
เสร็จแล้ววางไว้เลยนะครับเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ตามเก็บให้นะครับวางไว้เลยครับวางไว้เลย
นี่โอ้มีนี่ด้วยนี่อาสากู้ชีพกู้ภัยปัญญาทะโลด้วยโอ้โหนี่มาอีกหน่วยใช่ไหมเนี่ย
วางไว้เลยนะ
แม่ไม่รู้นะว่ามีอีกหน่วยหนึ่งโอ้โหนี่หลายหน่วยจริงๆวันนี้
วางไว้เลยนะครับ
นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะนั่งกันอยู่นี่โอ้โหถึงบันไดศาลาเลยนะฮะท่านผู้ชมฮะ หลายคนหลายท่านนะฮะอยู่ในพื้นที่นะครับก็สามารถที่จะมาร่วมกัน สวดมนต์